สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม จี ที เอ Online เซิร์ฟ One Punch Man นะครับทุกคน เออ วันนี้ผมก็จะมาดูระบบคร่าวๆว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะ อันนี้ก็จะมีน้ำเปล่าพิซซ่าแล้วก็มือถือนะครับผมนะ อันนี้ผมโปรโมทเซิร์ฟฟรีนะ แต่แอดมินไม่รู้หรอกเอ้ย ทำไมถึงอยากรู้ว่าผมโปรโมทเซิร์ฟฟรีนะ มาดูกันเลยนะครับผมนะ ว่าคนเล่นกี่คนนะผม <laughs> คนเล่นมีหนึ่งคนนะครับผมนะ ก็มาดูระบบ donate กันเลยนะครับไปรุ่น นี่ระบบ donate นะผมมีรถ donate นะครับผมบัตรเป็นชื่อนะผม บัตรเปลี่ยนรหัสผ่านนะนะผมมี บี พี นะผมมีเพิ่มจุกระเป๋านะผมนะ มีอาวุธ donate นะผมนะ มีเงินเขียวครับผม แล้วก็มีชาปองมีลำโพงมีอาวุธแฟชั่นชุดแฟชั่นนะผมนะมีของแต่งตัวนะผมนะ ก็มีหัวติดไฟตีน้ำหัวดาว กระเป๋าถุงเงินนะผมนะนี่ ก็ไปดูระบบงานกันเลยนะครับวัยรุ่นนะ ไอ้ที่สถานที่ทั่วไปนะ เนี่ย ก็จะมีอู่ช้างนะครับผมนะสถานีตำรวจนะผมจุดค้าอาวุธนะผมนะปราสาทน้ำนะผมนะมีกรุงไทยเซเว่นนะผมนะ มีคาสิโนจุดเด็กใหม่นะผมนะ มีอะไรบ้างบ้านพักก็มีนะผมนะมี ตลาดกลางนะผมนะมีเบเล นะ นี่ก็จะเป็นจุดงานนี้น่าน่าจะแอดมินจะน่าจะยังไม่เพิ่มไอ้เหี้ยเออพูดติดขัดขัดเว้ย นี่มีงานขุดเหมืองงานตกปลาเก็บไข่ อินเตอร์อะไรของมันก็ไม่รู้ มีเก็บแมงกะพรุนเก็บรากไม้ตัดไม้นะครับผมนะมีงานส่งน้ำมันดิบนะครับผมเก็บส้ม งานฆ่ากวางนะผมจุดแล่เนื้อกวาง จุดต่อยรังผึ้งเก็บรังผึ้งจุดซ่อมบ้านนะ เออ ก็งานวันที่สองก็มีงานเก็บผักงานขุดทรายนะผมนะ งานผิดกฎหมายก็จะมีงานเก็บกัญชานะครับผมนะวัยรุ่นนะ นี่เข้ามาประเทศของเขาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับวัยรุ่นนะ นี่ ผมไปรถนะผมนะดูมันวิ่งช้านะ skin นะเนี่ย ผมไม่ชอบนะมันวิ่งแม่งโคตรช้าเลยเฮียดูมันวิ่งดิ เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปทำงานกันเลยนะครับวัยรุ่นนะ นี่ทุกคนมาถึงแล้วนะครับก็จะมาซ่อมบ้านกันเลยนะครับวัยรุ่นนะวิ่งมาซ่อมบ้านกันเลยนะ นี่ซ่อมบ้านกันเลยนะครับ นี่ ซ่อมบ้านก็จะมีประมาณนี้ดูดูดู ถ้าซ่อมบ้านไอ้เหี้ยแม่งโคตรได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมหลังสองครับผมนะเออ นี่ประมาณนี้นะครับผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะวัยรุ่นนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวัยรุ่น